ใครอยากทำผมตรงแล้วแบบสวยๆ ดูมี volume ดูเงาอะ หวีตัวนี้ตอบโจทย์ทุกคนใครไม่เคยใช้หวีไฟฟ้านะ อยากจะบอกว่ามันจะพลาดมากๆนะคะ จากผมที่ชี้ฟูดูไม่สวยแบบเนี้ย ให้มันแบบตรงเรียบเงาสวยแบบนี้ได้เลย คือแบบ อันนี้เป็นหวีของแฮกซอนนะคะ ทุกคนก็คือแบบดูหรูหรามาก เราที่เห็นเป็นแบบเนี้ยเพราะว่าเขามีแบตเตอรี่ในตัวนะคะ แล้วก็มีแท่นชาร์จแบบนี้มาให้เลย คือเราอ่ะสามารถวางชาร์จแบบนี้ได้เลยอ่ะทุกคน แล้วก็แบบวันไหนที่รู้สึกว่าเอ้ยผมฟู ผมชี้ฟูลูกผมเยอะเนี่ย ก็เอาตัวนี้มาหวีได้เลยทุกคนคือแบบ มันดีงามมันแบบมันปังมาก วิธีใช้นะคะเขาจะมีหน้าจอ LCD แบบนี้มาให้เลย แล้วก็สามารถปรับระดับปรับอุณหภูมิได้ค่ะ จาก 120 ไปถึง 200 องศาเลย แล้วไม่ต้องกลัวมันร้อนเลยนะคะ สามารถจับแบบนี้ได้เลยเพราะความร้อนน่ะอยู่ข้างในทุกคนแล้วก็หวีแบบนี้ได้เลย แล้วตัวเนี้ยไม่ทำให้ผมเสียด้วยนะคะเขาเคลือบเคราตินในตัวก็ทำให้ผมแบบดูสวยดูเงาขึ้น แล้วที่สำคัญนะคะ ปล่อยไอออนประจุลบขณะใช้งานค่ะ ก็จะทำให้แบบเราหวีได้แบบเต็มที่เลยอะทุกคนแล้วที่สำคัญนะพกพาได้ง่ายมาก ใครอยากทำผมตรงแล้วแบบสวยๆ ดูมี volume ดูเงาอะ หวีตัวนี้ตอบโจทย์มากทุกคนผมมันดูแบบดูสวยดูมี volume ขึ้นมาทันทีอะใครอยากได้ กดไปเลย